สวัสดีครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สี่ กลุ่ม แปด คู่ที่เหลือ โดยค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันของกลุ่ม A B C และ D เรามาดูกันว่าผลการแข่งขันเมื่อคืนจะเป็นอย่างไร ทีมไหนจะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์บ้าง เรามาติดตามผลกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่การแข่งขันในกลุ่ม A คู่แรก นาโปลีเปิดบ้านเอาชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ โดยได้ประตูจากโจวานนี่ ซิเมโอเน่ สอง ประตู และเลโอ ออสติกาอีก หนึ่ง ประตู ส่วนผลอีกหนึ่งคู่ ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมถึงถิ่นไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ โดยทีมเยือนได้ประตูจากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาร์วิน นูเยส ฮาวิเอลเลียตคนละ หนึ่ง ประตู สรุปตารางคะแนนกลุ่ม A อันดับ หนึ่ง นาโปลีมี สิบห้า คะแนน อันดับ สอง ลิเวอร์พูลมี สิบสอง คะแนน อันดับ สาม อาแจ็กซ์มี สาม คะแนน อันดับสุดท้ายกลาสโกว์เรนเจอร์ยังไม่มีคะแนน กลุ่มนี้นาโปลีและลิเวอร์พูลได้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป การแข่งขันในกลุ่ม B คู่แรกคลับบรูซเปิดบ้านแพ้ เอฟ ซี ปอร์โตไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อ สี่ โดยทีมเยือนได้ประตูจากเมดี้ทารามี สอง ประตู เอวานิลสัน และสตีเฟนยูสตาคิโออีกคนละ หนึ่ง ประตู คู่ถัดมา แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป สอง ประตูต่อ สอง โดยทีมเยือนมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากมูซาดิยาบีและคัลลัมฮัสสันโอดอยในนาทีที่ เก้า และ ยี่สิบเก้า แต่ทางเจ้าบ้านก็ตามตีเสมอได้จากยานิกเปเรราและโรดิโกเดเปาในนาทีที่ ยี่สิบสอง และ ห้าสิบ สรุปตารางคะแนนกลุ่ม B อันดับ หนึ่งจากฝูงคลับบรูซมี สิบ คะแนน ตามมาด้วย เอฟ ซี ปอร์โต เก้า คะแนน อันดับ สาม แอตเลติโกมาดริด ห้า คะแนน และสุดท้ายไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมี สี่ คะแนน กลุ่มนี้คลับบรูซและ เอฟ ซี ปอร์โตผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไปแน่นอนแล้ว ส่วนแอตเลติโกมาดริดและเลเวอร์คูเซ่นต้องมาลุ้นตั๋วยูโรปาลีกในนัดสุดท้าย การแข่งขันในกลุ่ม สี่ อินเตอร์มิลานเปิดบ้านถล่มวิกตอเรียเพลเซนไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ โดยได้ประตูจากเอดินเซโก้ สอง ประตู เฮนริก มาคิตายาน และโรเมลูลูอากากูอีกคนละ หนึ่ง ประตู ส่วนอีกคู่ บาร์เซโลนาเปิดบ้านแพ้ให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปศูนย์ประตูต่อ สาม โดยทีมเยือนได้ประตูจากซาดิโอมาเน่นาทีที่ สิบ เอริกแม็กซิมชูโปโมแตงนาทีที่ สามสิบเอ็ด และเบนจามินปาวานาทีที่ เก้าสิบห้า ส่งผลให้ตารางคะแนนในกลุ่ม สี่ อันดับ หนึ่ง เป็นของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมี สิบห้า คะแนน อันดับ สอง อินเตอร์มิลานมี สิบ คะแนน ทั้งบาเยิร์นและอินเตอร์ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป ส่วนบาร์เซโลนามีแค่ สี่ คะแนน ทำให้ต้องตกลงไปเล่นยูโรปาลีก ส่วนวิกตอเรียเพลเซนรั้งท้ายของกลุ่มยังไม่มีคะแนน ผลการแข่งขันกลุ่ม ดี สเปอร์เปิดบ้านเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทีมเยือนได้ประตูนำจากมากัส เอ็ดเวิร์ดในนาทีที่ ยี่สิบสอง ส่วนเจ้าบ้านมาตามตีเสมอได้จากโรดริโก เบนตันกูในนาทีที่ แปดสิบ ส่วนอีกคู่ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยแฟรงก์เฟิร์ตได้ สอง ประตูจากไดจิคามาดะในนาทีที่ สาม และโคโลมูอานีนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ส่วนทีมเยือนมาร์เซย์ได้ หนึ่ง ประตูจากมาเตโอเกนดูซี่นาทีที่ ยี่สิบสอง ส่งผลให้ตารางคะแนนในกลุ่ม B อันดับ หนึ่ง เป็นสเปอร์ ห้า นัดมี แปด คะแนน อันดับ สอง ลิสบอนแข่ง ห้า นัดมี เจ็ด คะแนนเท่ากันกับแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ สาม อันดับ สี่ เป็นมาร์เซย์มี หก คะแนน ทั้ง สี่ ทีมต้องมาลุ้นกันในนัดสุดท้ายว่าทีมไหนจะได้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป ก็จบลงไปแล้วสำหรับการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ ห้า ก็มีหลายๆทีมที่สามารถผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปแล้ว โดยที่ไม่ต้องลุ้นในนัดสุดท้าย ในส่วนของนัดสุดท้ายจะทำการแข่งขันในวันที่ สอง และ สาม พฤศจิกายน ซึ่งทางเราจะนำเสนอโปรแกรมการแข่งขันให้ท่านรับชมกันอีกครั้ง ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทาง Football After Match ด้วยครับ